คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเด็กหนุ่มคนดังแห่งจังหวัดอ่างทอง บางคนว่าเขาเป็นคนหลุดพ้นจากทุกข์ หรือเขาเป็นคนบ้าสติไม่ดีกันแน่ คลิปนี้พวกเราจะได้เห็นความสุขในอีกมุมมองหนึ่งหรือแท้จริงแล้ว ความสุขที่พวกเราไล่ล่า มันอยู่ที่ไหนกันแน่ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไลฟ์นะครับ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่มีคนที่ช่วย support ผมตอนผมไลฟ์สดอยู่ใน TikTok Live นะครับ คือช่วงนี้มันอยู่ในจุดที่ต่ำสุดถูกไหมแต่ผมมารู้สึกว่าผมอยากทำคอนเทนต์ที่แบบช่วยคนแต่ถามว่าจิตใจอยากช่วยคนไหมคืออยากช่วยมากเว้ยนนท์วันไลฟ์โนสองผู้ให้โนสองอะไรเงี้ย <laughs> เราเล่นเราเล่นนะฮะ ผมไลฟ์สดประมาณ สี่ห้า วันน่ะผมได้มาประมาณ สามพันแปดร้อย บาทเกือบ สี่พัน เลยผมก็จะนำเงินครึ่งหนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆผมอยากช่วยทั้งหมดเลยนะไปช่วยคนนะฮะจะตะเวนถ่ายคลิปช่วยคน วันนี้นะครับผมมีภารกิจตามหาน้องจุ่นครับจุ่นเนี่ยเป็นคนที่ถามว่ามีสติสตางค์ดีไหมดีแหละแต่เขาแค่สมาธิสั้นนิดนึงคุยกับใครหรือว่าอะไรเงี้ยคุยรู้เรื่องทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะชอบเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมีคือมีคนจิตใจดีเยอะแต่เขาไม่ได้มาถ่ายคลิปอะไรแบบผมไง เวลามีงานวัดเขาจะปั่นจักรยานไปแต่สมัยก่อนย้อนไปเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยเขายังเป็นเด็กอยู่เว้ยแล้วเขาเดินไปเขาเดินลัดทุ่งนาไปเวลาเขาเห็นแสงไฟตามงานวัดหรือว่าฟังจากเสียงเพลงเนี่ยแล้วก็จะเดินลัดทุ่งไปอ่ะคนเดียวมืดๆอ่ะ จริงๆผมก็แอบอิจฉาจุ่นนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลาเว้ยคือในหัวที่คิดนะจะพาไปเดินตลาดนัดซื้อของกินซื้อเสื้อผ้าแล้วก็แบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งให้กับคุณแม่เขาไว้แต่สิ่งที่ยากก็คือว่า จะตามหาจุ่นที่ไหนถ้าเกิดว่าไม่เจอเนี่ยผมต้องไปตามงานวัดหรือไม่ก็ต้องไปตามวัดที่มีงานแล้วก็ถามว่าวันนี้จุ่นมานอนวัดไหมว่าปกติเนี่ยจุ่นจะชอบนอนวัดอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับผมไปทุกคน let's go อย่างที่บอกว่าคนคนในหมู่บ้านเนี่ยรู้จักจุ่นเป็นอย่างดีเซียนมือทองยังรู้จักทุกคน
รู้จักครับผมตั้งแต่ว่าเด็กๆเลยนะมันชอบไปเก็บเหรียญตามงานศพอ่ะ
ตั้งแต่เด็กอะ อ๋อเวลาเขาโปรยเหรอ
โปรยทานอ่ะอ่าคืออย่างงานบวชผมนะผมจัดตรงนี้อ่ะ
อื ม เอองานบวชจัดตรงตรงทุ่งนาตรงนี้เลย
ใช่ผมจะเห็นมันมาเต้นเลยครับผม อย่างแห่
มาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่แห่นาครับนาคมันก็ไปนะรักสนุกอะไรประมาณนี้รักในเสียงดนตรีชีวิตเขาจะต้องมีเพลงอยู่ตลอดเวลาที่ผมเห็นเขาจะมีเพลงใส่หูฟังมาตลอดเวลานะครับ
เออ ใช่ จนทุกวันนี้อัปเกรดมีจักรยานแล้วก็มีลำโพงบลูทูธนะเว้ย
ถูก มีลำโพงบลูทูธด้วยเหรอ
เออเห็นเห็นแม่แม่กูบอกว่าเห็นแล้วแบบชอบเปิดลำโพงดังๆอะไรเงี้ยดูมีความสุขนะหลุดหลุดพ้นนะคนหลุดพ้นนะ
อ๋อ ถูกใช่ถูก
จุ่มเหมือนชอบมานั่งเล่นตรงนี้แล้วเปิดลำโพงดังๆ
จำคนนี้ได้ไหมคนนี้ก็เคยเรียนอยู่กับ
จำได้จำได้ไปชี้เขา
ไม่ใช่ว่าที่ในกล้องนี่
แหมพอออกจากบ้านมานี่ไม่มีเมียอยู่นี่แหมเห็นตรงเห็นสาว
โอ้โห
โทษนะครับพี่ครับพี่เห็นได้จุ่นบ้างไหมฮะ
ไอ้จุ่น
ใช่
อยู่วัดครับ งานวัดนู่นวัดโคกมะรุม
วัดวัด วัดโคกมะรุมก็คือน้องนอนวัดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับน้องอยู่วัดเลยครับ
ได้ครับโอเคฮะ
เชื่อยังเชื่อยัง
จุ่นเขามีเบอร์หรือว่ามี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 โทรศัพท์ไหมฮะเขาเล่นเฟซด้วยเหรอครับ
ครับ
เล่นเฟซด้วย
โอ้โหลงอย่างกินเลย
จุ่นเล่นเฟซด้วยว่ะขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับ
ครับ ลุงครับ ลุงลุงรู้จักไอ้จุ่นไหมฮะ
มันจุ่นนะ
ลุงเห็นได้ไหมฮะอยู่ที่นี่ปะ
มันมันอยู่ทางนู้น
อยู่ตรงโน้นใช่ไหมฮะโอเคครับโอเคขอบคุณครับผม
คนคนดังนะไปไหนคนก็รู้จัก
เออมีแต่คนรู้จักตรงๆไม่รู้ว่าเคยมีคนมาถ่ายคลิปหรือเปล่าวันนี้อาจจะตื่นกล้องอะไรเงี้ยเราลองดูว่าจุ่นจะยอมมากับเราหรือเปล่าเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวหล่อๆต้องถามว่ามันอยากได้อะไรเว้ยอ๋อพี่ครับผมอยากได้ลำโพงหนึ่งคัน กูว่านะมีลำโพงลำโพงไว้จุ่นมันต้องมาเต้นแถวๆนี้แน่นอนไปเด็กๆมานี่ก่อน
ใช่แล้ว
หลบหลบรถหลบรถหลบรถ
รู้เห็นอยู่
หลบรถก่อนมานี่ก่อนพี่พี่มีอะไรถามเราเรารู้จักไอ้จุ่นไหม
รู้จักครับรู้จักครับ
อยู่ไหนไอ้จุ่นนะอยู่ไหน
บ้านน่าจะอยู่แถวๆตรงนู้นตรงนู้นครับตรงนู้นตรงนู้นครับ
พาไปดูได้ไหม
ได้ครับ
ไปไปหาจุ่นกัน อันนี้เราเรารีบกลับบ้านกันไหมเนี่ย
ไม่รีบครับ
ไม่รีบไปหาหาหาจุ่นหน่อยเนี่ยสามสามคนเนี่ยแยกไปตามหาให้หน่อยให้รถมาหลบรถ เออพอติดปากว่าเรียกว่าไอ้จุ่นไอ้จุ่นว่ะ นะ น้องๆเจอจุ่นแล้วนะไอ้ชี้มันหาโคตรไวอ่ะ จุ่นวิ่งโตจัดอ่ะ วันนี้จุ่นวันนี้ครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยได้ไหม ได้เหรอ เคยเคยเห็นหน้าพี่ป่ะ เฮ้ยเคยเห็นด้วยเหรอ เคยเคยเห็นหน้าพี่ด้วย
ใครยังไม่ได้กำไรมาตรงนี้
จำได้ว่าชื่ออะไร จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้มาเต้นในงานโดยเฉพาะ
ผ่านด้านขวาจะได้คุณน้อง
อ๋อเรามาทำงานมาติดไฟด้วย แล้วได้ตังค์กี่บาท
เขาเรียกว่ากำไรสิบสองกษัตริย์สิบสอง
วันละสามร้อยเหนื่อยไหม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรู้หา
ไม่เหนื่อย ไปกินข้าวยัง ไหนจักรยานคันไหนพาพาไปดูหน่อยเฮ้ยอันนี้มารบกวนเวลานอนไหมเนี่ย ไม่รบกวนเฮ้ยคุยรู้เรื่องนะเราอ่ะอันนี้ใครซื้อให้ พ่อซื้อให้ เวลาไปไหนก็ปั่นจักรยานคันนี้ไปตลอด โอ้ไม่ร้อนแดดเหรอ เราอยากได้อะไรไหม
ราชาที่ดิน
ชอบเสียงลำโพงมียัง ไหนดูลำโพงมาโชว์ลำโพงดิโอ้ลำโพงโคตรใหญ่เลยโอ้ แล้วงี้เราแบกใส่จักรยานมาเหรอ ปั่นจักรยานอยู่แล้วเปิดเปิดเพลงได้ไหม เฮ้ย โคตรเท่เราไม่อยากได้อะไรอีกเหรอ
สำหรับ
ได้แค่เต้นได้
เต้นได้เต้น หมายถึงว่าสิ่งของหรือว่าอะไรเงี้ยเราอยากได้อะไรไหม
และอธิษฐานโยนลงไปในหลุม
เต้นได้หมดเรางานได้หมดเลย
อยากได้เต้น ชอบเต้น
ชอบเต้น
แต่ลำโพงก็มีนะอยากได้อันใหม่ไหม
แบบว่าแบบแบบว่าแบบที่ว่าพกได้เล็กแบบบลูทูธสะพาย
เอาไหมล่ะเอาป่ะไปไปไปดูลำโพงกันไป ไปครับไปจะซื้อให้นี่ลำโพงครับน้องก็จะแบบว่าเอาพกไปทุกที่นะค่ำไหนนอนนั่นนะเป็นคนที่แบบ คน happy อ่ะถามว่าต้องการอะไรไหมไม่ต้องการต้องการแค่เต้นอย่างเดียวชอบเต้นจริงๆเอาซื้อลำโพงกันพาไปดิพาไปดิ เฮ้ยขอบคุณมากน้องๆจับมือหน่อยพี่คือ เอส พี ดี โน สอง พี่คือ เอส พี ดี โน สองรู้จักปะ รู้จักปะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เขาให้ลุงกินน้ำส้มอ่ะ
ไม่ใช่
น้ำมะนาว
เคยอยู่ละเมอเหมือนกัน นนท์วันไลฟ์รู้จักป่ะ ไม่รู้จักหรอกดูทรง อ๋อโน่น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 โอ้ยดูลำโพงมาดูลำโพง เป็นหมื่นแน่เลย
เฮ้ยดูดิ
ตัวเป็นหมื่นแน่เลยโอ้โหมันเดินมาตรงนี้เลยอะ โอ้โห
อันนั้นสามพันห้าครับ
อันอันนี้เป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับพี่
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่งใช่ไหมฮะแสดงว่าเราเล็งไว้แหละนะ
ใช่
ชอบไหม
ชอบ
พวกพวกเล็งไว้แล้วอ่ะดูทรงอ่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวพี่ซื้อให้แต่แต่เงินกินข้าวอ่ะเราเรามีไหม
ก็ ก็กินข้าวก่อนกลัว
ไปกินข้าวที่วัดเอา
ใช่
แล้วอันเก่าอ่ะ
มันก็ก็ไว้กลับบ้าน
กลับบ้าน
ใช่
เออเราต้องไปดูยี่ห้อที่มันดีกว่านี้ว่ะ
ใช่
เราลองไปดูที่วิเศษก่อนไหม
ไม่เอาเนี่ย
เจ้านี้เลย
ใช่
เอาซื้อเลยไปซื้อเลยเอานี้เอาเลยอ่ะเอานี้ก็เอาเลย
พี่เอาเนี่ย
พี่ครับลดลดให้น้องจุนหน่อยได้ไหมฮะอันนี้
สองร้อย
สามพันสามใช่ไหมฮะ
ที่ประกอบเองครับสั่งที่เขาสั่งทำกันอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบป่ะชอบป่ะ
ชอบ
เออ
ผมมาดูตั้งแต่วัดไผ่หมูปิดแล้ว
อ๋อเขาดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมานานแล้วโอ้ เล็งเล็งไว้นานแล้วโอ้ เอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย
เอ้ยเหมือนเป็นดวงเลยว่ะ
อะไรนะ
ดวงดีจัด
ดวงดีจะตามจีบ
ตามจีบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ โอ้ตั้งแต่วัดไผ่หมูปิดแล้วอ่ะ
มาดูตลอดมาตามดูตลอดโอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณเขายังอ่ะ
เออไปเลยไปเลยไปเลยขอบคุณครับขอบคุณครับไปเฮ้ยมาตามจีบได้ตั้งนานว่ะเอามาโอ้โห ขอบคุณครับพี่มาเฮ้ แม่งชี้ร้านนี้นะแม่งแม่งเอาแม่งเอาร้านนี้เลย คือแบบว่ายี่ห้ออื่นอะไรจะไม่เอาแล้วจะเอาอันนี้ตามจีบมานานแล้วตั้งแต่งานวัดงานงานก่อนแล้วเฮ้ยโทรศัพท์จอแตกหมดแล้วเหรอ โทรศัพท์ไม่เอาใหม่เอาลำโพง โทรศัพท์เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ใช่
คือตังค์พี่ก็ไม่ค่อยมีน้องเอ้ยวิวน้อยนะตอนนี้ยังต่อบลูทูธไม่ได้นะไปให้เจ้าของร้านดูไหม
ปัญญามันเกิด
โอเคสรุปนะเดี๋ยวพี่เจ้าของร้านเขาเอาสายมาให้
หลานชายก็ต้องขอ
เออ
บ๊ายบาย
โมทนาสาธุกับแม่ใหญ่
เอฟ ซีเลยนะ
เอฟซีด้วยนะ
ด้วย
เอฟ ซี ด้วยนะ
เอฟ ซี ด้วย
วันนี้ได้มาปีแบนนะ
อะไรนะ
ปีแบน
สี่โมงจะครึ่งแล้ว
ฮะ
มีปีแบน
นะแม่เนาะ
มีแฟน
มีแบน
แดดอ่อนๆแล้วนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็คงจะหลั่ง
คืนนี้เต้นเปล่า
เต้น
ไหลมาอีก
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูดีกว่าเราเต้นอ่ะ
เหมือนกับเรา
ใช่
อาเซียนเป็นคนดูแลน้องดิ
ไอ้หนูหนู
เอาไว้สองร้อยเอาดื้อป่ะ
ดื้อว่ะ
สองร้อย
ดื้อเหรอ
สาธุนะแม่นะ
พวกกลัวจะเอาไปคืน
เดี๋ยวจะไป
อ๋อ
บุญกองกุศลเยอะ
ที่แบบ ที่บอกว่าจะเอาลำโพงไปให้ร้าน
เออ กลัวใช้ไม่ได้แล้วเอาไปคืน
อ๋อเป็นกลัวจะเอาลำโพงไปคืนเหรอ ไม่ได้คืนโอ้
น่ะว่าแล้ว ที่มันทำหน้าตาไม่ดีเลยอ่ะ
อ๋อมันกลัวว่าเราจะลำโพงไปคืนกลัวไม่ได้ลำโพง
เออ ที่บอกไม่ไปยังไงก็ไม่ไปอ่ะ
มีชาวบงชาวบ้านผู้คนเขาให้เงินเรากินข้าวไหมเลี้ยงข้าวมีเยอะไหม
ใช่ เยอะ
โอ้คนเอ็นดูนะ
ใช่
โอ้โห เฮ้ยทุกคนคนใจดีที่ดูอยู่นะครับ
เฮ้ยนนท์เดี๋ยวมา
ขาดโทรศัพท์นะครับทุกคนใครเจอน้องจุน <laughs> จัดโทรศัพท์ให้หน่อยครับ
แล้วก็ยก
ไปไปเอาเอาไปกินอะไรอีกไหม
ไม่เอาครับ
พอแล้วเหรอ
พอ
อาจุนเอาไป
ใช่สามร้อยห้า
ยังเป็น
เอาไปเลยทั้งหมดนี้
วังเทียบฝนหยดทีละหยดนั้นนะ
เก็บตังค์ดีๆนะ
ฟังดีๆกินอะไรก็ไปซื้อ
มันยังเซาะดินดอนซึ่งยังเวิ้งว้างเป็นวังป่า
เอออยากกินอะไรก็ไปซื้อกินเลยน้อง ไปเดี๋ยวตอนเย็น
ทำไม
พอที่ดิน
มาดู
ทำไมลำโพงลำโพง
มาได้
เออ
ถูกได้ตังค์เยอะกว่านี้นะ
ก็อุปมาอุปไมยมาดังที่เราได้ทำบุญสร้างต้องเอาป่าเป็นที่อาศัยเรา
เออ จัดลำโพงซะแพงเลย ถ้าเกิดว่าคนชอบวิดีโอนี้กดไลค์เยอะแชร์เยอะผมก็จะมา
ถูก
ใช่
ตัด
หา
ช่วยน้อง
ถวาย
คนละแวก
เขา
เลยยกพระ
นี้เยอะนะฮะเพราะมัน
เออ
แม่
สนุกดีนะ
เพราะคนที่ลำบากกว่าเราเนี่ยมันจะมีอีกเยอะนะ
พระธรณีขึ้นเป็นพุทธบูชา
เออมีเยอะ
อย่างเราเรามีข้าวกินสามมื้อเขาอาจจะไม่
ถือที่ดินกันก็ก่อนนะ
อาจจะมีสิ่งที่เขาอยาก
ใช่
จะเล็กจะน้อยจะ
ได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ได้เลย
อ่า
มากจะน้อย
จริงๆพวกเราก็ไม่ได้รวยอะไรหรอก
อย่าง ถูก
ไอ้ทองเย็นนี้ว่างไหมมาดูดูจุ่นเต้นหน่อยไหม
พ่อกับแม่สอนให้เราพูดคำแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค คือจุ่นนะจำแม่นนได้เว้ยเวลาแม่เจอเนี่ยแม่จะให้เงินให้อะไรเงี้ยแล้วจุ่น
จะขอทีละยี่สิบบาท
อ่าอ่าไปเดี๋ยวเราไปดูสเต็ปการเต้นของจุ่นนะไปดูลำโพงด้วยหายหรือยังที่นอนเขานะแม่รู้ไหมเนี่ย เขานอนนี่แล้วก็นอนเตียงเตียงพยาบาลเอาแล้วลำโพงอันนึงนี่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 แม่ดู
หลวงพี่คะ คือ
ตอนนี้จุ่นมันเดินอยู่ในงานเว้ยแต่คืองานใหญ่มากคือหาไม่เจอแล้วก็เขาบอกว่าประมาณสามทุ่มอีกหนึ่งชั่วโมงนะจุ่นมันจะมาเต้นทุกวันเลยไม่แปลกเลยที่จะเอาลำโพงไปนะฮะ
ใช่ ชีวิตฉันมีแต่เสียงเพลงแล้ว
ชีวิตมีแต่เสียงเพลง
ทานที่สุด
อะไรนะ
ค่ะ
ค่ะ
พระองค์ได้พระราชทานที่
แล้วนนท์เหรอเนี่ย
นนท์
สุงคาม
นอนเน
ค่ะ
สีมา
อะ
กระเทียมโพให้
ให้วัดอ้าวแวะเลยหนู
ตอนแรกจำไม่ได้เหรอ
อันนี้จดชื่อก่อน
ทำไม่ได้
จำไม่ได้ลืมแล้วนานแล้วเด็กๆไปอยู่กรุงเทพไง
นะครับซื้อที่ดินสร้างโบสถ์ พระองค์ได้
ตื่น
เนี่ยเนี่ยเออ
พระราช
เทพ
ออกทริป
ทานที่ดินสร้าง
เดี๋ยววันนี้มาดูเราเต้นโดยเฉพาะ
พระราชทานที่สุงคาม
ค่ะ
เออรอดูรอดูไป
สีมา
รอดู
ให้วัดใหม่โคกมะรุมเนี่ยจัดงาน
อันนี้เต้นกี่โมงเนี่ย
สองทุ่ม
ผูกพัดตัดหวายนะครับ
อ่าลองไปดูกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลิกงานมาตั้งแต่วันที่สองเดือนกุมภาพันธ์
เออลองไปดูว่าเป็นยังไง เอ้ยแล้วกินกินอะไรยัง
ยังเลยอ่ะ
งานจะจบลงมาวันที่สิบเอ็ด
ตังค์ที่ให้ไปยังอยู่เปล่า
อยู่
อ่า
อยู่อ่ะ
วันที่สิบเอ็ดของเดือนกุมภาพันธ์
แล้วซื้อคงซื้อข้าวกินยัง
ก็ก็กินในวัด
เวลาบ่ายสามโมงเย็นเก้านาทีนะ
เออ ไปเดี๋ยวพี่ไปดูเองเต้น
ก็จะทำพิธีตัด
ค่ะ
จัดเต็มไหมนะ
หวายลูกนิมิต
ค่ะ
ไปเลย let's go ไป
นะครับเพราะฉะนั้นก็ชื่นใจ
ไอ้จุน
ไปเลย
พี่น้องมาถึงใหม่ๆพ่อใหญ่จะซื้อตรงนี้ว่างอ่าตรงไหนว่างแวะเลย
โคตรเฟี้ยว อยู่ดีๆก็เจอคือแบบตั้งใจหาหาไม่เจอคือมันเดินไปทั่วจริงๆนะ
อันนี้จดชื่อเลยนะหนูนะทำเท่าไหร่ได้หมด
ไปเดี๋ยวเราไปดูจุ่นเต้นกันนะฮะ น้องเคยขอเงินจุ่นด้วยเหรอ
เคยครับ
แล้วจุ่นว่าไง
พี่จุนก็บอกว่า
เออ
ถ้ามีเขาก็ให้ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ให้ครับ
แล้วแล้วเขาเคยให้เราไหม
เคยครับ
เคยให้กี่บาท
เมื่อเย็นให้ไปสี่สิบบาทครับแต่หนูก็ต้องไปแบ่งเพื่อนครับเพราะเพื่อนมาด้วยครับ
อุ้ย อุ้ย คือจุ่นให้เองสี่สิบบาทเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ย สุดยอดว่ะคือมีมันก็ให้แล้วเองก็เอาไปแบ่งเพื่อนอีกคนละยี่สิบ
ใช่ครับเพราะว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เราคิดว่าพี่จุ่นเป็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 นคนยังไง
ใจดีครับ
พูดจาเป็นไงบ้างหรือว่าการปฏิบัติตัวเคยเกเรเคยแกล้งเด็กเคยอะไรปะ
ไม่เคยเกเร ไม่เคยแกล้งเด็กแล้วก็พูดจาดี
อืมเองบอกว่า จุ่นเคยปั่นจักรยานไปสุพรรณด้วยเหรอ
ครับเพราะพี่บอกมาครับ
โอ้ คือต้องบอกว่าจุ่นเนี่ยเคยเคยปั่นจักรยานจากอ่างทองไปสุพรรณไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเขาจะมีจักรยานคู่ใจนะฮะ แล้วก็ไปกับลำโพงใช่ไหม
ครับ
เขาจะแบบเปิดลำโพงเสียบบลูทูธแล้วเปิดฟังเพลงลั่นๆ
เขาเขาเอาใส่ไว้ท้ายรถครับ
เอาเอาลำโพงใส่ไว้ท้ายจักรยาน
เพราะว่าเขามียางรัดไว้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะเวทีกำลังจะลุกเป็นไฟแล้วเมื่อมีจุ่นถึงจะไม่มีคนเต้นจุ่นก็จะเต้นนะ เขาจะ friendly กับคนไปทั่วใช่ไหม คือแบบเขาจะคุยไปทั่วเขาจะ friendly ทุกคนบนโลกนี้รู้จักจุ่นนะ เล่นเปล่า
ไม่เอาอะ
กลัว
กลัว ไม่กลัวไอ้กิจ
เคย ไม่กลัวเฮ้ยได้ข่าวว่าเราปั่นจักรยานไปสุพรรณเลยเหรอ
ใช่
แล้วปั่นไปทำอะไรวะ
ไปเที่ยวไง
ไปเที่ยวงานวัด
ใช่
จากอ่างทองไปสุพรรณเนี่ยนะ
ใช่
แล้วแล้วเปิดเพลงไปป่ะตอนตอนปั่น
ก็ไม่เปิด
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยประมาณสิบกิโลอ่ะ
โอ้สิบกิโลไม่ใช่ไกลกว่านั้นอ่างทองสุพรรณมันไกลกว่านั้นปั่นเป็นประจำอยู่แล้ว
ประจำ
เคยเดินไปสุพรรณป่ะ
เคย
เคยเดินจากอ่างทองไปสุพรรณด้วย
ใช่
เออเพราะเคยมีคนเล่ามามันเป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนเขาไปทั่วขอให้ที่นั่นมีเสียงเพลงไปหมด
ไปหมด
อ่าแล้วแล้วเพลงอย่างนี้เต้นได้ไหมเพลงเงี้ยเต้น
เล่นไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ต้องต้องเป็นเพลงยังไงแบบนี้ลำเวทีอย่างนี้เลยนี่ครับเดี๋ยวเวทีจะลุกเป็นไฟนะเดี๋ยวเรารอดูนะครับเวทีจะลุกเป็นไฟแล้วเมื่อมีจุ่นนะ พี่ได้ข่าวว่าจุ่นให้เงินน้องด้วยเหรอ
ใช่
เนี่ยน้องคนเนี้ย
ค่ะ
ทำไมเราถึงให้เงินน้องอ่ะ
ก็ให้มันให้มันกินนม
อ๋อแล้ว ในเมื่อจุ่นก็ไม่ค่อยไอ้จุ่นจุ่นมีเงินติดติดตัวไหมปกติ
ไม่มี
ถึงเราไม่ค่อยมีเราก็ให้น้อง
ใช่
ใจดีจังวะ
สงสารน้องไหม แม่มันไม่ให้เลย
เราก็เลยให้เงินน้อง
ใช่
โอ้ ทำไมเองดูเรียบร้อยจังวะพี่จำได้ว่าตอนเด็กเองอ่ะโคตรเก๋าเลย
ใช่
ตอนเด็กๆอ่ะตัวเล็กๆเล่นเต้นนู่นนี่นั่น
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวพี่รอดูเองเต้นนะ
ค่ะ
รอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอเพลงมาก่อนเดี๋ยวจัดเลย
ฮะ
เออ เฮ้ยมาแล้ว เอาแล้วมาแล้ว
ไอ้อะ
เอ้ยเขินเขินเขินมาแล้วเขินเขินเดินไปนู่นแล้ว คือแบบ รู้จักคนไปทั่วจริงๆอ่ะ ทุกคนรู้จักเขานะฮะยิ่งลงคลิปนี้ไปคนจะยิ่งรู้จักเขาไปอีก ชอบยังชอบเลยว่ะใส่วงใส่แว่นด้วยดู เอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย เออ เยี่ยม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 เต็มที่เลยน้อง มีมีลุงเสื้อขาวมาเสื้อขาวมาแล้ว โอ้ยขึ้นขึ้นไปนู่นแล้ว เอาลุม ลุมเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนนะจะเป็นเพลงแนวเศร้าหรืออะไรแล้วแต่ เขาคนนี้ก็ยังเต้นอยู่ฮะ ดู เอาเลยเต้นเลยเต้นเลยผมว่าอย่างเงี้ยแม่งอยู่ยันงานเลิกจริงๆนะตีสองตีสามเนี่ย ปรบมือปรบมือปรบมือ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือกันด้วยแล้วกันครับผม
เอ อเพลงเศร้าเราก็เต้นได้เราชอบ
พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
เนาะยากันยุงให้ใคร
อีกสักครู่เดียวเจอเจอแน่นอนครับและช่วงนี้
เฮ้ยใจดีจังเองทาเลย คือซื้อมาให้พี่โอเค thank you thank you ขอบคุณมากน้องเอาว่ะแดนเซอร์มาแล้วเว้ย สาวมาสาวมาแล้ว สาวมาสาวมาสาวสาวสาว ทีเด็ดเลยครับบอกตรงฮะอ๋อ
ก่อนช้ำช้ำใจ ก็รักพี่ต่อ พี่ยอมรับเด็ก คุณพี่คะ
ครับผม
ฝากบอกพี่จุ่นเต้นรอจังหวะหนูนิดนึง
พี่จุดพี่จุด
เออเต้นรอจังหวะหนูนิดนึง
เออเต้นรอจังหวะหน่อยโอ้แต่ละคนโคตรทีเด็ดบอกเลย
เป็นไง
ดูจุดดูจุด โอ้มันจัด ตอนนี้ดูจุ่นเต้นเป็นชั่วโมงแล้วนะผมคาดว่าถ้าอยู่ดูเนี่ยแม่งเต้นยันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง เฮ้ย เดี๋ยวขอขัดจังหวะแป๊บนึงนะ จุ่น เดี๋ยวกลับแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ ไปแล้วไว้เจอกัน น้องรักไป เจอกันบ๊ายบาย โอเคทุกคนครับตอนนี้กลับถึงบ้านแล้วนะฮะทุกคนได้เห็นจุ่นในมุมมองที่ผมถ่ายไปเนี่ยจริงๆมันอาจจะยังไม่ทั้งหมดนะครับต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้เรียนนะครับอาจจะเป็นสมาธิสั้นด้วยอะไรแบบนี้นะครับคลิปหน้าผมอยากจะไปถ่ายเขาอีกนะปั่นจักรยานแล้วแบบมีลำโพงของเราที่เราซื้อให้อะไรเงี้ยแล้วดูว่าลำโพงเรายังอยู่หรือเปล่า คลิปแนวนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอยากจะทำมานานแล้วนะครับมันรู้สึก happy ดีนะฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจนะฮะทั้งคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็คนที่เคยดูผม แล้วทีนี้ผมก็ต้องแยกทางกับโบ ทีนี้ผมก็ต้องมาทำของตัวเองทั้งเพจทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ต้องกลับมาที่ตัวเองเพราะว่าเราคือ One Life <laughs> โคตรอาถรรพ์อะ เอาง่ายคือผมแบบสะดุดหรือล้มลงเนี่ยชีวิตตอนเนี้ย <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้อะไรประมาณเนี้ย เราได้เรียนรู้ไอ้จุดที่มันอยู่จุดที่ต่ำสุดแล้วอะจริงๆนะผมเจอปัญหามาหลายอย่างมากเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะนั่นแหละเดี๋ยวไว้มาอัปเดตอีกสักคลิปหนึ่งเป็นคลิปแยกแล้วกันฮะโอเคทุกคนคลิปนี้พูดนานแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูน้องจุ่นนะแล้วก็เซียนมือทองด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกบุคคลหนึ่งพี่มาร์เกอร์เออเออนะครับทุกคนเอ่อตอนนี้พี่มาร์เกอร์ก็ยังป่วยยังฟอกไตนะฝาก support นนท์วันไลฟ์ต่อไปนะครับทุกคนฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ